ohowowgood ธนาคารสินค้า โอโห เอ ไอ ผู้ช่วยคุณทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยินดีต้อนรับ ขออนุญาตแนะนำสิ่งดีๆในวันนี้ เครื่องฟอกอากาศ คืออุปกรณ์ที่ช่วยกรองและกำจัดสิ่งปนเปื้อนในอากาศ เช่น ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า กลิ่น ควัน มลพิษ แบคทีเรีย ไวรัส และสารก่อภูมิแพ้ต่างๆ โดยใช้ระบบกรองอากาศที่ออกแบบมา เพื่อทำให้อากาศสะอาดขึ้น เหมาะสำหรับใช้ภายในบ้าน สำนักงาน อาคารต่างๆ หลักการทำงานและเทคโนโลยีของเครื่องฟอกอากาศ หนึ่ง ระบบไหลเวียนอากาศ เครื่องฟอกอากาศจะดูดอากาศเข้าไปผ่านแผ่นกรอง กำจัดมลพิษและปล่อยอากาศบริสุทธิ์ออกมา โดยพัดลมในเครื่องจะช่วยหมุนเวียนอากาศภายในห้อง ให้สะอาดอย่างต่อเนื่อง สอง ระบบกรองอากาศ เครื่องฟอกอากาศส่วนใหญ่ใช้แผ่นกรองอากาศ เพื่อดักจับฝุ่นละอองและมลพิษต่างๆ โดยทั่วไปจะมีแผ่นกรองหลายประเภท เช่น แผ่นกรองหยาบกรองฝุ่นขนาดใหญ่ เช่น เส้นผม ขนสัตว์ และฝุ่นละอองทั่วไป แผ่นกรอง เอช อี พี เอ High Efficiency Particulate Air Filter กรองฝุ่นขนาดเล็กมาก เช่น พี เอ็ม สองจุดห้า ละอองเกสร และเชื้อโรคบางชนิด แผ่นกรองคาร์บอน ดูดซับกลิ่นไม่พึงประสงค์ เช่น ควันบุหรี่ กลิ่นอาหาร และสารเคมีระเหย สาม ระบบฆ่าเชื้อและกำจัดมลพิษ เครื่องฟอกอากาศบางรุ่นจะมีเทคโนโลยีเสริม เพื่อช่วยฆ่าเชื้อโรคและกำจัดมลพิษ เช่น ไอออนไนเซอร์ ปล่อยประจุลบ ปล่อยไอออนลบ เพื่อดักจับฝุ่นและลดไฟฟ้าสถิต ทำให้ฝุ่นตกลงพื้นแทนที่จะลอยในอากาศ ยู วี ซี Light คือการฆ่าเชื้อโรคโดยใช้รังสี ยู วี ซี ในการทำลาย ดี เอ็น เอ ของเชื้อโรค เช่น แบคทีเรีย และไวรัส พลาสมา คลัสเตอร์ ไฮดรอกซีน เรดิคอล คือเทคโนโลยีที่ปล่อยอนุภาคออกไปทำลาย โครงสร้างของแบคทีเรีย ไวรัส และสารเคมีอันตราย เทคโนโลยีของเครื่องฟอกอากาศอันประกอบไปด้วย หนึ่ง ระบบไหลเวียนอากาศ สอง ระบบกรองอากาศ สาม ระบบดักจับ ฆ่าเชื้อ และกำจัดมลพิษ อาจจะแตกต่างกัน ตามขนาด คุณภาพ รุ่น และยี่ห้อของสินค้าที่เป็นผู้ผลิต ทำให้ราคาเครื่องฟอกอากาศมีความแตกต่างกัน สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย เครื่องฟอกอากาศในราคาที่เหมาะสม และสินค้าอื่นๆ ติดต่อผู้แชร์ลิงค์นี้ให้คุณ